สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วคลิปนี้จ้ายายใส่น้ำมันลงไปเลย วันนี้ยายจะมาผัดพริกหยวกใส่เครื่องในไก่จ้า ยายจะใส่กระเทียมไปหน่อยนึง ใส่เยอะก็ได้ กระเทียมเรากินแล้วมีประโยชน์ ใส่ลงไปเลยจ้า ยายเปิดไอ้นี่ก่อนจ้า เครื่องดูดอากาศจ้า เดี๋ยวจะจามอีกจ้า เครื่องในไก่ยายลวกเอาไว้แล้ว เพราะว่ายายจะไม่ให้มันเหม็นคาว ยายก็เลยเอาเขาไปลวกไว้ก่อน พริกหยวกยายล้างไว้เรียบร้อยสะอาดจ้ะ มันจะดูเยอะหน่อย เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงเขาก็จะเหี่ยวจ้ะ ยายชอบมากเลยพริกหยวก ชอบชอบ หอมกระเทียมหอมกระเทียมจ้ะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวยายไปเอาน้ำหน่อยนึง ยายจะเหยาะน้ำไปนิดนึง ยายใส่ผงไก่1ช้อนจ้า น้ำปลาตามไปเลยน้ำปลา3ช้อน4ช้อนแล้วแต่คนชอบจ้ะ ชอบหวานชอบเค็มชอบแบบไหนจัดการเลย จัดไปเลย น้ำมันหอย1 2 3 3ครึ่ง น้ำตาลก็2พอ นี่จ้ะ หอมหอมยายไม่ได้กินนานแล้ว ผัดพริกหยวกใส่เครื่องในไก่ นานมากเลย ยายเอาหอมลงจ้ะ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะ อันนี้ยายใส่แค่หัวเดียว โอเคยายใส่เครื่องในที่ยายลวกไว้ ต้มไว้ ล้างแล้วเรียบร้อย ยายขอใช้ไอ้นี่2อัน มันง่ายดีสะดวกดีจ้า นี่จ้า ยายว่าจะทำกินเล่น กินข้าวน้อยๆกินผักเยอะๆจะได้ไม่อ้วน แต่ยายจะทำได้ไหมเนาะเจอของอร่อยอร่อยจะอดใจไหวไหมเนาะ โอเคค่ะผัดเข้าไปสักแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาดูเขากันจ้า ยายมีพริกแจมไปหน่อยนึงเพราะว่าอยากกินเผ็ด ยายเอาพริกใส่รวมอยู่กับต้นหอมยายใส่ลงไปแล้ว ถ้าใครชอบก็จัดลงไปเลยจ้ะพริกอ่ะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องนะจ๊ะ อันนี้สำหรับคนชอบพริก ยายกินอะไรถ้าไม่มีพริกไม่เผ็ด ยายไม่แซ่บจ้ะ ไม่ใช่ยายไม่แซ่บนะจ๊ะผัดยายมันไม่แซ่บจ้ะ ยายขอใส่พริกไทยหน่อยนึง แค่นี้ก็กินได้แล้วจ้า ไปจ้า ป่านี้ฝรั่งข้างบ้านเขาคงจะได้กินกระเทียมของยายแล้วแหละ พอแล้วพอแล้วสุกแล้ว แล้วพอแล้ว พอดีเลยอะ ไม่ต้องปรุงอะไรอีกแล้ว โอเคจ้า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ยายด้วยนะจ้าไปแล้วจ้า